สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Dong DIY Shop นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ เป็นแท่นถอดประกอบเครื่องนะครับ ตัวนี้ส่งพิษณุโลกนะครับ น้องจากพิษณุโลกเขาสั่งมาครับ บอกว่าอยากได้แบบ 2 ชั้นนะครับ ก็เลยจัดแบบ 2 ชั้นให้ครับ ตัวนี้เป็นงานดิบนะครับ น้องเขาจะไปทำสีเองนะครับ งานของผมเป็น เหล็กหนา 2 มิลนะครับ เป็นเหล็กหนา 2 มิล แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ถาดก็เป็นถาดสแตนเลสนะครับ มีถาดไปให้พร้อมเลยนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้พ่นสีนะครับ ครับผม สำหรับใครที่มีงาน DIY อยากทำอะไรก็ สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ถ้าไม่มีเวลาทำนะครับ ลองทักเข้ามาคุยได้นะครับ ผมรับทำงาน DIY นะครับ งานเหล็กงานเชื่อมนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ตัวนี้ราคา 2,800 นะครับ รวมส่งนะครับ ให้น้องเขาไปทำสีเองนะครับ น้องเขาบอกจะเอาไปทำสีเองครับ หรือว่าอยากได้แบบชั้นเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าอยากได้แบบไหนลองทักมาคุยได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปสอนทำนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนที่อยากทำเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูนะครับ ลงคลิปให้ดูครับ ครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ